ข้อที่หนึ่ง คณิตศาสตร์ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ แก้วสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสี่ชนิดดังนี้ โทรทัศน์ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เครื่องปรับอากาศราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากข้อมูลนะครับ ถ้าแก้วเรียงลำดับราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากมากไปน้อย เครื่องใช้ไฟฟ้าในลำดับที่สามกับลำดับที่สี่มีค่าต่างกันเท่าไหร่ ทีนี้ข้อนี้นะครับ เราก็มาเรียงลำดับซะก่อน อันดับที่หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือตู้เย็น อันดับที่สอง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย โทรทัศน์ อันดับที่สาม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คอมพิวเตอร์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็คือเครื่องปรับอากาศ เรียงมานะครับ อันนี้คือลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ ถามว่าเรียงลำดับจากมากไปน้อยแล้ว ลำดับที่สามกับลำดับที่สี่มีค่าต่างกันกี่บาท มีค่าต่างกันก็คือนำมาลบกันนะครับ มีค่าต่างกันคือนำมาลบกันก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลบด้วย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ